28 ปี Global House แจกใหญ่ลุ้นทองทุกสัปดาห์ ใกล้ปีใหม่แล้วเลยแวะมาช็อปของเข้าบ้านที่ Global House บอกเลยว่ามาช่วงนี้คือคุ้มมาก เพราะตอนนี้นะคะ Global House ฉลองครบรอบครั้งยิ่งใหญ่ 28 ปี Global House ช็อปทุกวันลุ้นทองทุกสัปดาห์ และรางวัลอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า 8 ล้านบาท ช็อปวันนี้คุ้มทันทีถึง 4 ต่อ ต่อที่ 1ช็อปสินค้าแบรนด์ที่ร่วมรายการครบตามเงื่อนไขลุ้นรับของรางวัลทุกสัปดาห์ ถ้าเป็นสมาชิก Global Club อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนผ่านไลน์ต่อที่ 2ช็อปที่ Global House ทุกวัน แจกทองคำแท่งทุกสัปดาห์ช็อปครบทุกๆ 300 บาท ลงทะเบียนผ่านไลน์รับ 1 สิทธิ์ต่อที่ 3 พิเศษสุดๆ เมื่อช็อปผ่าน TTB Global House รับสิทธิ์คูณ 2 และต่อที่ 4 รับคะแนน Global Club สูงสุดคูณ 8 รับสิทธิ์สะสมเมื่อลุ้นรับของรางวัลไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง iPhone 17 Pro Max เครื่องใช้ไฟฟ้า เฟอร์นิเจอร์ และคูปองส่วนลดอีกมากมาย แคมเปญเขาเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 11 มกราคม 69 มาช่วงนี้นอกจากจะได้สิทธิ์ลุ้นรางวัล ยังคุ้มๆไปอีกเพราะสินค้าโปรโมชั่นเพียบ พามาดูเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็จะมีเครื่องซักผ้าตู้เย็นทีวีแอร์หม้อหุงข้าวกาน้ำร้อน ช่วงนี้กำลังหนาวๆ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ลดด้วยนะคะ หรือใครกำลังมี plan ไปเที่ยว กระเป๋าเดินทาง 28 นิ้วลดเหลือ 1,090 บาท หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆ ก็คือป้ายแดงทั้งนั้นเลย เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านก็ลดเหมือนกันนะคะ ตู้เตียงโซฟาโต๊ะกินข้าวก็คือครบโคมไฟตรงนี้คือลดล้างสต็อกหมดแล้วหมดเลย ส่วนอันนี้จะเป็นดิวเด็ดไฟแต่งบ้านช่วงเทศกาลราคาดีมาก นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องมือช่าง กระเบื้องประตู ซิงค์ล้างจานและโถสุขภัณฑ์ และนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเองนะทุกคนบอกเลยว่า Global House คือของเยอะมาก แถมมีสินค้าราคาพิเศษเพียบ เดินช็อปได้แบบเพลินๆทั้งวัน ช็อปเสร็จก็มานั่งพักที่ละมายอนคอฟฟี่ แอบบอกว่ามัทฉะอร่อยมาก Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ